สวัสดีครับพี่สันคึดฮอดครับ พอดี มายามจันไม้ยุทงครับก็เลยเอาไอ้ตัวเล็กนะครับเอาตัวน้อย เอาตัวน้อยๆนี่นะครับ ขึ้นให้พี่น้องเบิ้งนะครับ ตัวน้อยๆเดี๋ยวให้พี่น้องเบิ้งนั่นนะครับเป็นวาวตัวน้อยของผมนะครับ ลมคือพีวีดีแท้แต่นี้เข้าท่าแท้นะครับพอดีมายามจันไม้ยุทงนะครับ ก็เลยที่มาเบิ้งวาวอาจารย์ไม้น้ำนะครับวาวอาจารย์ไม้เล่า
เอา
อ่า
อาจารย์ว่าสีแล้ว
เราเลี้ยงกันไว้นะครับเบิ้งพี่น้องเบิ้งทั้งคุณ หากลากเลยพี่น้อง เป็นวาวสองห้องตัวเล็กนะครับที่ผมแลนพี่น้องเบิ้งนะครับ พอดีมายำจันไม้ยุทงพอดีก็เลยเอา วาวหน่อยลงมานะครับล่องปล่อยกันเบิ้ง แต่ล่มก็พอดีนะครับล่มพอค่อยดีมันเลย ล่ม อวยสายอวยขวานะครับ แต่ก็สายดีอยู่ ถือว่าสายดีอยู่ นะครับ อวยสายอวยขวาเลยลม ลมเบานะครับลมเบา ลมกลางเว้นนะครับประมาณเกือบสามโมงเช้านะครับ เบานะครับแต่ว่าก็มี เล็กๆน้อยๆนะเอามีลมมาแกลงกันอีกแล้ว นะครับขึ้นอีกแล้ว ขึ้นอีกแล้วนะครับตัวเล็ก เอาตัวหน่อยนะครับ ซึ่งปล่อยเสือกเบาเง่ามาไหนนะครับ ปล่อยเสือกเบาเง่านะครับ วันนี้ที่พาพี่น้องมายามจันไม้ยุทงนะครับนี่ก็ได้ สายสวยงามนะครับสายสวยงาม สายดี นะครับเป็นสูตรของอาจารย์ไม้นะครับซึ่งเราเห็นสูตรนี้เพื่อจะเห็นสัดส่วนของตัวของวาวนะครับ หลายคนก็เห็น อ่าเอวสันเนี่ย ถ่ายสันเนี่ยมันก็เลยเบิ่งบ่เห็นสัดส่วนนี้เห็นสัดส่วนเต็มๆนี่พี่น้องนะครับสัดส่วนของวาวจะเป็นแบบนี้ นะครับในรูปแบบของอาจารย์ไม้จะเป็นแบบนี้แค่แทบทุกตัวนะครับ เดี๋ยวที่เบิ่งใกล้ๆนะครับไปเบิ่งวาวที่อาจารย์ไม้เราตากไว้นะครับเพราะว่าเราเห็ดเรียบร้อยแล้วแหละไปตากไว้ แล้วก็วาวหลายตัวที่เพิ่นสั่งไว้ก็มีนะครับอาจารย์ไม้กำลังเฮ็ดทำทำให้พี่น้องนะครับผลิตให้พี่น้อง ที่สั่งมาแล้วก็โอนเงินมาให้อาจารย์ไม้แล้วนะครับ ครับนี่คือว่าอาจารย์ไม่เรามาตากไว้นะครับตากไว้เพื่อสิให้ กาวมันแห้ง
ค่าเลือกให้ลูกค้าเลือก
ให้ลูกค้าพี่น้องใช้วาวพี่ชนทัศน์ที่เพิ่นอัน โอนเงินมาให้ ดีใจน้ำพี่ชนทัศน์น้ำครับเอาว่าวได้วาวตัวใหญ่ <laughs> ได้วาวตัวใหญ่สะใจ ไอ้ฟังนี่เป็นเป็นรุ่นใหญ่บ่ครับอาจารย์ นี่เป็นรุ่นใหญ่
นี่ยังอยู่กลางนี่ยังอยู่กลาง
โอ้ใหญ่ตัวนี้ใหญ่อยู่กลางอยู่ข้างอาจารย์ไม่นะครับ อันนั้นตัวเล็กผมตัวน้อยผมเอาเห็ดอันส่งของอาจารย์ไม่ก็เลย ให้ขึ้นทำเนียมน้ำเนี้ยสะดอก <laughs> ก็เลยเอาว่ามาตากแดดน้ำเพิ่นนะครับมื้อนี้แดดบ่ค่อยดีปานใด
นี่ตัวใหญ่สุดนี่
นี่ตัวใหญ่สุดนะครับเนาะ นี่ใหญ่สุด
ตัวร่องนี่
นี่ตัวรองมานี่
ผู้สีเอาเนี่ยเนี่ยสองตัวนี่เอาตัวใดก็ได้นี่
โอ้สองตัวนี่ตัวใดก็ได้เห็นบ่ครับแต่ว่าอาจารย์กำลังเตรียมแต่งธนูอยู่เห็นบ่
แม่น บุมาเลยก็ได้
ระบุมาเลยตัวใดเห็นบ่
มาเลยว่าสิเอาตัวใดนี่
แต่มันก็สีเดียวกันบ่อาจารย์
สีเดียวกันหุ่นเดียวกันท่อกันน้อยใหญ่ท่อกันหมดสูงต่ำดำขาว
สี อ๋อ ซ้ำ
สีสัน
ซ้ำกันคือกันเบิด
อันเดียวหมดเลย
สีบ่แตกต่าง
แม่น ตัวนี้เฮ็ดไหมเฮ็ดเมื่อวานนี่ตัวนี้
โอ้ตัวนี้เฮ็ดมือว่านบ่ครับ
แม่นตัวนี้เฮ็ดเมื่อวานนี่
เฮ็ดมือว่านตัวนี้ที่อาจารย์เฮ็ดมือว่านนะครับอาจารย์ไม่
ตัวนี้สองเมตรสิบ
สองเมตรสิบเซน
แม่นตัวนี้
โอ้สองเมตรสิบเซนโอ้ยก็ใหญ่เติบตัวนี้
ตัวนี้สองเมตรห้าตัวของ
ของพี่สำเนียง
เออ
โอ้พี่สำเนียงนี่เด้อตัวของพี่สำเนียงเด้อนี่ นี่อาจารย์ไว้เราแต่งไว้ท่า
สูสีกันละหูตรงคือกันท้อกันเบิดนั่นล่ะ
ส่งคือกันนะครับแต่ว่า
เดียวกันเลย
อ่า อันนี้จะเป็นรุ่นกลางแม่นว่าครับอาจารย์ไม่อันตัวนี้
แม่นแม่นนี่นี่ละรุ่นเลนทุกปี
เรียนสุปีซ้ำนี่รุ่นนี้
เลนรุ่นนี้รุ่นนั้นบ่มีปีกายบ่มี
แต่ว่าปีนี้จะเรียนรุ่นใหญ่เดียอาจารย์
ปีนี้เลยเลนจัมโบ้เลย
จัมโบ้พี่ชนทัศน์ได้หนึ่งตัวนะครับ
นี่ละนี่ละเอาตัวไหนก็ได้สองตัวนี้
พร้อมสนู สองตัวเดี๋ยวอาจารย์ไม่เราจะแต่งไว้ถ่านะครับ
เพราะว่าสองตัวนี้ มันเป็นคู่แฝดเลยนี่
กับคู่แฝดนั่นบ่ครับอาจารย์อาจารย์ตัวที่ตัวที่ถึงกันฤดูกาลเขาก็ได้สิได้ว่อมปีไข่เนาะ
แมน แมน
ว่อมปีไข่เพิ่นนำ
นี่ตัวนี้นั่น ว่าที่เอาไว้ล่อพระอาจารย์ไปจังหวัดตาก
โอ้
เพราะว่าเล่าเอาไป
โอ้ที่ว่าพระอาจารย์อยากได้เห็นบ่ครับ
แม้เราอยากได้เล่าไปสองตัวแล้วล่ะ
อืม
แต่ว่าเราจะได้บ้าวใหญ่ไปบ่ได้แล่นก็ไปตั้งโซ่ไว้
ครับโอ้ยเสียดายพื้นที่แล้วหน่อยเนาะ
ที่เราบ่หลาย แต่ว่าบ้าวมันดวงใหญ่ พื้นที่บ่หลาย บ่ได้โอดอก
อาลาเลยที
อะไรเลย
ตัวนี้มีสัญลักษณ์ผมตัวนี้ตัวนี้
ตัวไหน
นี่เนาะ <laughs>
ตัวนี้นั่นว่าที่เอาไว้
เอาไว้ถ้าเรียน
ว่าที่เอาไว้ทะเลน
บ่เกือดอก <laughs> พี่น้องอยู่ในคลิปพี่น้องเบิ่งแล้วผู้ใดสนใจตัวใดเลือกเอาเลยนะครับเด้อ
เพราะว่า นี่สองเมตรยี่สิบ
อันนี้สองเมตรยี่สิบครับ
แม่นตัวนี้
โอ้ก็ใหญ่อยู่อาจารย์
เออสองเมตรยี่สิบ
ลายทหารยังยังเหลืออยู่นะครับพี่น้องนะครับ
ลายพังนี่ เฮ็ดแต่มือไปซื้อผ้ามานี่
ไล่พัง
ก็เดือนหกคุณ
แล้วก็ปูหลังเรียบร้อยแล้ว
เออกูแล้วกูเป็นสีเขียวอ่อนแล้วทั้งหลัง
ครับ
ตัวมันรับล่มนี่
รับหมองรับล่มทางตึง
เออ ตัวนี้
อันนี้มาเป็น
ตายดี เบิ่งตะหุ่นโลดสายดี
ปีก สายแน่นอนเลยบ่ครับอาจารย์
แน่แน่นอนอยากออกแข็งหน่อยนึง
ปีกจักแข็งเลยอันนี้เลื่อนมานี่คือ
บ่อ่อน เป็นว่าวลมแห้งเลื่อนมานี่คือ
สองเมตร
ช่วงนี้สองเมตรห้า
สองเมตรห้าเส้นนะครับ
แม่น
สามตัวนี่สองเมตรห้าเส้น
เออ
นะครับเลือกเบิ่งเอา
เพราะว่า
เอามีรุ่นน้อยตัวนี้ไหมรุ่นน้อยน้ำตัวมี
รุ่นน้อยอยู่พุ่นเดี๋ยวจะค่อยไปฮอดรุ่นน้อยลงมาอีก
โอ้รุ่นน้อยอยู่ไกลๆ <laughs> โอ้ยมีทุกรุ่นครับทุกรุ่นเลย
รุ่นนี้มันมีแต่ เออมีแต่สองเมตรกว่านี่ส้มนี่
นี่สองเมตรกว่าครับปีกสองเมตรกว่า
แม่น สองเมตรห้าส้ม
สองเมตรหาโอ้สีสันพี่น้องสวยงามเลย
สีสันมากดวงใดเลือกได้เลย
เลือกได้เลยผู้ใดอยากได้
แม่นอยากได้เลือกได้เลย
ดวงใด
หุ่นเดียวกันรูปทรงเดียวกัน
รูปทรงเดียวกัน
ผีตั้งแต่ระบายสีคนละอันแน่
คนละอันนะครับ
เออ
พี่น้องเบิ่งเอา
พอเฮ็ดหลายหลากมากสีแน่เพราะว่า
โอ้น่ะ โอ้น่ะฮอดพุ่น ฮอดพุ่นกักเลยพี่น้องเบิ่งเอา
ให้มันสวยงามให้มัน
มารุ่นน้อยพี่น้องไปนี่โอ้ยถ้าหักหลายรุ่นน้อย
ออกมารุ่นน้อยนี่อันนี้เม็ดแปด
เมตรแปดสิบนะครับรุ่นน้อย
เออคู่คู่แปดนี่เม็ดแปดคู่นี่
เมตรแปดสิบคูน้ำเงินบ่อาจารย์
เออคู่น้ำเงินนี่เม็ดแปด
เมตรแปดสิบ
กับหุ่นคล้ายๆกันนั่นละ
<laughs> แบบเดียวกันเลยบ่อาจารย์
เออผิดแต่ว่า ดวงน้อยดวงใหญ่
เสียดวงน้อยดวงใหญ่
อืมหุ่นคล้ายๆกัน
กับ รุ่นนี้ก็ ไว้รุ่นเรียนได้เลย
รุ่นนี้ก็คันคัน
น้อยๆแน่ๆ
ผู้เฒ่าซ้ำไหนซ้ำหนึ่งนี่ซุ่มมากๆก็เล่นได้
เรียนได้ไหมครับ
กับวัยรุ่นเพราะว่างๆสิบห้าสิบหกนี่
มันก็บ่แห้งพอปานใดเนาะ
เล่นได้สามารถเล่นได้เลยเนี่ยซุ่มนี่ ต่อมานี่เมตรหก
เมตรหกสิบ เอ้ยเมตรหกสิบโอ้ตาหักแท้
เมตรหกสิบนี่มันไปหลายดวงแล้วนี่
ไปสี่หาดวงแล้ว <laughs> เมตรหกสิบรู้สึกว่าจะไปหาดวงแล้ว
เมตรหกสิบนี่ไปเหลือสองดวงนี่มันไปหลายดวงแล้ว
ไปหาโตเฮ็ดไว้เจ็ดโตนะครับอาจารย์
เออเพราะว่า เพราะว่ามันนั่น เมื่อนั้นก็มีพี่น้องมายามเพิ่นก็เอาไป เนี่ย ก็ตกไปจังหวัดตราดผุนตัวนึงนี่
อืมฝากพระอาจารย์ไปเหรียญน้ำตัวหนึ่ง
เออเนี่ย
นะครับ
ซุ่มซุ่มรุ่นจิ๋วนี่
ซุมรุ่นจิ๋วนะครับ
รุ่นว่องๆ แต่แม่นคนแม่นอายุสิบสามสิบสี่ปีนี่
สิบสามสี่ <laughs> พอดีๆเหรียญว่า
กำลังบักแลนหันหันนี่ซุ่มนี่
เอาตัวตัวนี้ตัวไม่ล่าสุดเดี๋ยวตัวใหญ่นี่ตัวนี้
ตัวนี้นี่หัวก็เฮ็ดแล้ววังหัน
โอ้แล้วว่าหันตัวนี้
นี่แล้ววังเดียวนี่เฮ็ดแต่เมื่อวานนี่ล่ะมันบ่แล้วก็เลยมาแล้วเมื่อเช้านี่
โอ้ยสวยงาม สวยงามครับสวยงาม
แล้วแล้วก็เลยออกมาตั้งน้ำมูนี่เลยบ่ได้ไปเลี้ยงอยู่
เบิ้งครับ
อยู่รุ่นขนาดของมันอันนี้ก็สองเมตรห้าคือกันนี่
สองเมตรหานะครับสองเมตรหา
ผู้มักก็สร้างจองได้
สั่งจองเนี่ยเลยพี่น้องนะครับระบุมาเลยครับ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดเนี่ยระบุมาเลยนะครับ
เออมันสิเป็นเบา บ่มันเป็นเบาอ่อน ลมคอยจะออกเบาลมแห้งจักหน่อยเฮ็ดปีก
เอาลมแห้งกันหน่อยเฮ็ดปีกสีแข็งๆไว้
สีแข็งแข็งไว้ข้างนอกย่ำ ก็แล่นได้ทั้งลมคอยลมแห้งนั่นล่ะ
สามารถแล่นลมแห้งได้สบายพี่น้องเบิ่งเอานะครับของอาจารย์ไม่
สบาย
ประมาณโอ้ยตัวใดยี่สิบ
นี่เพิ่งออกมาเครื่องเดียวมันบ่กี่ข้านเฮ็ดเล่า
มันล่าวว่าไดครับเบิ่งผม
มันบ่มีสถานที่
มุมกล้องผมก็บ่ได้อีกต่างหาก
มุมกล้องกับบ่พอ
พ่อนะครับ
เพราะว่ามันเงามันแผงเงา
อยู่ข้างในนี่น่าจะเป็นวาล์วรุ่นกลางๆนะครับ
มีแต่กลางๆนี่ละมีแต่กลางๆ
บ่ได้เอามา เบิดเฮ้าใส่แล้วมีแต่รุ่นกลางๆครับอาจารย์ไม่สิเน้น
เออมีแต่กลางๆแต่ซ้ำนี่มันกัน
รุ่นกลางๆให้พี่น้อง ซุ่มโอ้ซุ่มเฮ็ดไว้ข้างพี่ก็มีเดี๋ยว
เออ
สุดลูกหูลูกตาเลยว่าวเรา โอ
บ่ได้เฮ็ดยากจังด้อกว่าวนั่น
นฮอดทุน
แล้วแต่ขนาด
กล้องผมบ่ดีเลยผมยางบ่ได้ยางเพิ่มนี่กล้องสะดุดมันสิบ่ม่วนมันบ่เบิ่งบ่งามครับ
จากนี้ไป
ไปจากอ่าตัวสีตัวลายทหารนะครับ ทั้งพี่เป็นรุ่นใหญ่นะครับทั้งพี่เป็นรุ่นใหญ่
รุ่นใหญ่นั่น
รุ่นใหญ่
นี่มันก็เกินแล้วนี่นี่เห็นบ่เนี่ย
นี่รุ่นใหญ่พอดีล้มมาหน่อยๆโอ้ยย่อยปิวงามคัก
ร่ม
นี่เป็นรุ่นใหญ่นะครับ รุ่นใหญ่รุ่นใหญ่ แต่รู้สึกว่าสั่งจองไว้แล้วสองตัว
กันพูดพูดถึงว่ามันก็ป่านโรงงานผลิตพุ่นละหุ่นเบานั่น
นะครับเบิ้งครับเบิ้ง อ่ากลางเลยครับปุ่น
เพราะว่า แนวใส่
ฮอดปุ่นกัก
ดุลพินิจของวิถีชาวบ้านผลิตสามารถเฮ็ดว่า คือออกแบบด้วยตนเองหาวิธีการเอาประสบการณ์มาออกแบบ
ก็เอิ้นว่าภูมิปัญญาชาวบ้าน
ภูมิปัญญาชาวบ้านเอาประสบการณ์มาออกแบบ
ว่าควรจะเป็นแบบนี้
เออควรที่เป็นแบบนี้ออกมาแบบนี้เออพวก บรรดาเซียนบ่าวทั้งหลาย สิมัก
มัก
สิชอบแบบนี้หลายที่สุด
ครับมักหุ่นยาวๆหุ่นสูง
มักหุ่น เพี้ยวๆหุ่นแบบ เบิ่งบ่จืดบ่แม่นหุ่นออดปอดแอดแปด
คือหุ่นยาวอย่างเดียวของอาจารย์ไม่สูตรของอาจารย์ไม่คือเป็นหุ่นแบบนี้นะครับ จะเป็นหุ่นแบบนี้ของอาจารย์ไม่ร้อยเอ็ดนะครับ
คันสุ ถ้าไปเห็นอยู่ไสกะทาง เขาสิตัวยังไงก็ตามต้องว่าสูตรจานไม่ตัวนี้
ร้อย ร้อยเอ็ดร้อยเอ็ดเลยแต่เป็นหุ่นแบบนี้ครับ
เออร้อยเอ็ดทันทีเลย จังหวัดอื่นมันสิบ่มีหุ่นยังสิสูตรยังสิ
เพิ่นเพิ่นสิเอ็นอีกแบบนึง
เออเป็นอีกแบบนึงแหลมแหลมก็มีสันสันเบ้าสันสันเบ้าใหญ่ๆจังสิก็มี
แต่ว่าก็ต่างคนต่างมองนะครับเพิ่น
แม่นเขาเจ้าก็ขึ้นคือกันเฮาบ่ได้ว่าของเขาเจ้าบ่ขึ้น
ครับขึ้น ก็ขึ้นคือกันล่ะครับ
แม่นแต่ว่าเฮานี่
จะบาปเฮามันเป็นแบบนี้
เป็นแบบนี้แล้วมันก็อยู่อากาศได้โดน
ครับ เราเวลาขึ้นไปอาจารย์มันเห็นสัดส่วนของอาจารย์
ขึ้นไปสัดส่วนระหว่างขากับแอวนี่
มันเห็นชัดเจนเลย
ที่เห็นชัดเจนเห็นได้ท่อกันเลย
อืมกับนี่คือคือนี่คือ
เออนี่คือสูตรสัดส่วน
นี่คือ สูตรสัดส่วนของอาจารย์ไม่เป็นแบบนี้นะครับ
ปีกนี่สิออกเง่ากว่าบรรดาเสี้ยนเบาทั้งหลายแหละ
แม่นอยู่ครับผมสังเกตเรื่องว่าปีกจะยาวกออยู่
ปีกนี่สิออกเง่า บ่แม่นแหลมปลีดเด คือเฮาเฮ็ดโค้งให้มันมีมุม
ต้องดัดให้ได้เห็นบ่อาจารย์
แมนต้องใส่ไม้ร่นเฝ้าไฟเราก็ดัดให้มันได้คือกัน